สวัสดีค่ะ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งเด้อค่ะ คุณครูแมวเหมียวก็เอามาให้พี่น้องไทยอยู่ไกลบ้านเนาะ ได้มาเบิ่งท่งไฮ่ท่งนาบ้านเฮาช่วงนี้เด้อ ฝนตกฝนริน เฮ็ดให้หยังเกาะ น้ำเต็มท่งเต็มนาพวกเฮาเด้อ สิได้กินข้าวแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ตอนนี้คุณครูแมวเหมียวเห็นบรรยากาศดีๆ เสียงเขียดน้อยฮ้องแอบแอบแอบข้างทาง เลยคิดฮอดพวกเฮาสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ เอา เบิ่งหมอลำกับฝนตกค่ำแหน่จักหน่อย กะยามแสดงกะบ่ต้องตกเนาะ <laughs> เบิ่งท่งเบิ่งไฮ่แล้วกะดีอกดีใจสบายๆ เดี๋ยวคุณครูจะเอาบรรยากาศของท่งไฮ่ท่งนาให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณสุผู้สุคน เป็นกำลังใจแรงใจให้คนทำงานอยู่ไกลบ้านเด้อ จ้า คิดฮอดบ้านเฮานะคะ FC หมอลำนำกันจ้า ข้าวก็เขียวกำลังสิงามบาดนี้ล่ะ เด้อค่ะเด้อ